รามิน สวัสดีค่ะ คุณนัดให้ฉันมาเจอที่นี่ เพราะว่าต้องการให้ฉันพาเที่ยว1 ใน 2 ครั้งที่เหลือนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่หรอกครับวายูน เรื่องเที่ยวเอาไว้ก่อนเถอะ แต่ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ผมว่า เราเข้าไปคุยข้างในดีกว่านะครับ ผมจองโต๊ะไว้แล้ว
ดิฉันแต่งตัวเรียบร้อยพอหรือเปล่าคะ
คุณสวยพออยู่แล้วครับ ขอโทษนะครับ เผื่อวันเนี้ย จะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าคุณเข้าไปข้างใน คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดข้างในเลยทีเดียว เพราะคุณมากับผม เชิญครับ
นิโคลาย ถ้าเกิดว่าเขา fall in love กันจริงๆอะ เธอจะทำยังไง
ฉันจะทำอะไรได้ล่ะไฮดี้ ความรักอะ มันบังคับใจใครได้เลย
คุณหญิงครับ ผมกำลังจะเดินทางไปเวียนนาก็เลยโทรมาลาครับ
ขอให้คุณเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ แล้ว คุณหญิงมีอะไรอยากจะฝากถึงรามินไหมครับ
ไม่มีค่ะ คุณก็รู้นี่คะว่าไม่มี
ถ้าอย่างนั้น ผมถึงเวียนนาแล้ว ผมจะโทรหาอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
คุยกับใครอยู่เหรอหญิงจุน
คุยกับคุณหมอนะคะท่านแม่
อ๋อ แล้วบอกคุณหมอไปหรือเปล่าว่าแม่ค่อยยังชั่วขึ้นมากแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวหญิงจุนตามมาคุยกับแม่ข้างในนะ แม่มีเรื่องจะคุยด้วย
Thank you. และนี่คือเค้กที่ขึ้นชื่อมากที่สุดของที่นี่ ลองชิมดูสิครับวายุน
ค่ะ
เป็นไงครับ
อร่อยมากค่ะ สมกับคำร่ำลือจริงๆ Sachertorte ที่เนี่ยเขาดังระดับโลกเลยนะคะคุณรามิน ดีใจจนพูดไม่ออกเลยค่ะ แล้วคุณรามินทราบไหมคะ ว่าโรงแรมที่เนี่ยเขาสร้างมาตั้ง139 ปีแล้วนะคะ แล้วโรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมฝาแฝดกับโรงแรมโอเรียนเต็ลที่บ้านเราด้วยนะคะ ตอนที่2โรงแรมเขาครบ125 ปีพร้อมกันเขาก็มีการฉลองพร้อมๆกันด้วยค่ะ ดิฉันก็มัวแต่พูด คุณรามินลองชิมบ้างสิคะ
เนื้อนุ่มจริงๆเลยครับ คนที่คิดสูตรเนี่ยเก่งมาก เพราะว่าเวลาผ่านมาถึง 163 ปีแล้วเนี่ย สูตรนี้ยังโด่งดังจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
ทราบมาด้วยเหมือนกันนะคะว่าโดยฟรานซักเคอร์เขาเป็นเด็กฝึกงานอายุแค่ 16 ปีเองนะคะคุณรามินไม่น่าเชื่อเลย เขาคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาในวันที่ต้องรับรองแขกของเจ้าชายเวนเซวอนแมคคานิกค่ะวันนั้นเนี่ยพ่อครัวใหญ่เกิดป่วยขึ้นมากระทันหันเขาก็เลยต้องคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาแล้วทุกชิ้นเนี่ยเขาทำด้วยมือทุกชิ้นเลยนะคะไม่ใช้เครื่องจักรเลยไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
พอรู้ประวัติเค้กจากคุณแล้วเนี่ย ทำให้ผมทานเค้กนี่อร่อยมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ที่วายูน ผมว่าคุณน่าจะเอาดีทางด้านนำเที่ยวนะ
ไม่หรอกค่ะ ดิฉันยังมีความฝันของดิฉันที่ตั้งใจเอาไว้ ว่าแต่คุณรามินนะที่ฉันมาที่นี่ มีเรื่องอะไรเหรอคะ
คุณอยากไปงานโอเปร่าบอลใช่ไหม
รักเร่ เล่ห์กลทำใจ บอบช้ำ เป็นเพราะรัก บอบช้ำ
เป็นข่าวดีจริงๆเลยนะคะคุณนิด
ใช่ค่ะ อาการของท่านหญิงจงกลนีเนี่ยใกล้จะหายแล้ว เลย ให้หนูจุนมณีเนี่ยมาเวียนนานี่ ให้มาทันงานโอเปร่าบอล <laughs> ตาลามินจะได้ควงหนูจุนมณีไปงานด้วยไงคะ
โอ้โหดีจังเลยนะคะ ดิฉันน่ะจะได้เห็นหน้าว่าที่หลานสะใภ้ของคุณนิดตัวจริงแล้วสิคะที่ดิฉันพูดไม่ได้เยอะเลยนะคะ <laughs> ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่างานเนี้ย ดิฉันจะยังไม่บอกกับตารามินหรอกนะคะ ปล่อยให้เขาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหรอคะ
ค่ะ
คุณนิตยานี่เก่งมาก
คุณรามินเขาชวนฉันไปงานเวียนนาบอล
จริงเหรอ ว้าว สุดยอดเลยวายูนนี่ดีใจด้วยนะ เธอไปงานนี้เนี่ยนะ เธอจะต้องเลือกชุดสวยๆรู้ไหมอย่าให้อายคนอื่นเขา
นี่ไฮดี้นั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่เลยรู้ไหมว่าจะใส่ชุดอะไรดีจะแต่งตัวแบบไหนดีฉันว่า เราต้องไปซื้อชุดใหม่แล้วแหละ
อุ้ย มีเงินหรือเปล่าเนี่ย
นี่ฉันก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างนะฉันคิดว่าเราควรจะซื้อเสื้อผ้ามือสองมาแล้วก็เอามาปรับตัดเย็บแก้เพิ่มเติมอะไรอีกสักเล็กน้อย
อืม
ก็น่าจะดูโอเคอยู่นะ
อืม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 
ถ้าซื้อเสื้อผ้ามือหนึ่งไม่ไหวหรอกแพงแย่เลย
อืม
แต่ว่าที่สำคัญ
อืม
เธอต้องช่วยฉันเลือกนะไฮดี้
โอเค ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ นี่ เราก็ไปเลือกแล้ว
ใช่ร้านก็หัวมุม
แล้วหัวมุม ถูกต้อง
ร้านที่เราผ่านตลอดร้านนั้นน่ะ
ร้านเสื้อผ้าเขาสวยมากเลยนะ
ฉันควรจะใส่ชุดยาวหรือว่า
ชุดยาวดีกว่า
ชุดยาวดีกว่า
เราก็ใส่แขนกุดด้วยเพราะว่าผิวเธอสวยมากเลยนะฝรั่งเขาต้องอิจฉา ผิวเอเชียแบบเธอเนี่ยสวย
แล้วใส่ถุงมือดีไหม
นี่รามิน